Lynk & Co 900 ครับ กระจังหน้ามีลูกเล่นแบบนี้เลยครับ นี่มีกราฟิกโชว์ขึ้นมาด้านหน้าครับ ซึ่งตัวนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นเฉพาะตอนจอดนะครับ เพราะตอนขับขี่นี่ ไม่ควรมีครับ เดี๋ยวจะไปดึงสายตาเอาครับ ตัวนี้เป็นในบูธของ Zeekr นั่นเองครับ นี่ครับขึ้นเป็นอีโมจิลูกแมวแบบนี้ครับ น่ารักเลย ก็เป็นลูกเล่นของรถที่จีนนะครับ นี่บอกด้วยแบตเตอรี่ 75%ครับ แล้วก็ขึ้นกระพริบอยู่ด้านหน้าครับ ขึ้นเป็นตัวอักษรได้ด้วย ก็น่าจะเข้าไปตั้งค่าจากตัวหน้าจอด้านในนั่นเองครับ โอ้โห ล้ำเลยครับ ดูกันเพลินๆได้เลยเวลาจอด เพราะว่าผมเคยถามอยู่นะว่าถ้าเป็นกราฟิกแบบนี้มันจะใช้ตอนขับขี่ไม่ได้นะครับ มันจะโชว์เฉพาะตอนจอดเท่านั้นนะครับ รถที่จีนหลาย ๆ รุ่นจะมีแบบนี้แล้วนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าจะไปตั้งให้มันขึ้นว่าอะไรนะครับลวดลายกราฟิกไหนๆดูด้านหน้าแล้วมาดูด้านท้ายนิดนึงครับสำหรับคันนี้ครับฝาท้ายเนี่ยเปิดแบบแยกส่วนด้านล่างและด้านบนนะครับคันนี้ถือว่าดีนะการเปิดแบบนี้ครับโอ้โหแล้วก็ดูไฟครับไฟล้ำมากนี่เดี๋ยวเราลองปิดดูนะว่ามันจะเป็นยังไงครับ นี่ด้านล่างปิดก่อนครับ ด้านบนปิดตาม Zeekr Lynk & Co ครับ รหัส 900 EMP คันนี้นี่ครับไฟท้ายก็มีลูกเล่นเช่นกันครับ ขึ้นคำว่า My Love โอ้โห อย่างล้ำเลยครับ ตัวไฟท้ายภายในตัวนี้ก็หรูหรามากครับ มีในส่วนของตัวจอกลางด้านบนครับ แล้วก็จะมีตัวถาดวางของตรงนี้ด้วยนี่ครับ ถือว่าเป็น SUV ไซส์ใหญ่เหมือนกันนะ ดีไซน์ตัวล้อครับล้อแม็กสี two-tone แบบนี้ค่อนข้างแปลกตาเลยครับ ด้านข้างก็มีกล้องตรงนี้ด้วยครับ แล้วก็ตัวบริเวณกระจกมองข้างมีกล้องตรงนี้อีก 2 ตัวครับ นี่มาดูในส่วนของตัวหน้าจอ เขาจะเน้นไปทางผู้โดยสารนะครับ จะเป็นหน้าจอแนวยาวขนาดใหญ่เลยครับ ส่วนหน้าจอผู้ขับขี่ก็จะเล็กๆแบบนี้ครับ แต่ก็จะเป็นหน้าจอกราฟิกดิจิตอลนะครับ บอกรายละเอียดค่อนข้างครบเลยเนี่ยแรงดันลมยางต่างๆ แบตเตอรี่น้ำมันพวงมาลัยก็ดีไซน์เรียบๆแบบนี้ครับตัวเบาะปรับไฟฟ้าครับ มี Memory Seat 2 ตำแหน่ง และมีในส่วนของตัวออปชันที่เป็นตัวบันไดไฟฟ้าด้วยนะครับ เปิดมาปุ๊บนี่จะมีบันไดยื่นออกมาแบบนี้ครับ ดีไซน์คอนโซลแบบลอยตัวครับ โอ้โห หน้าจอใหญ่จริงตัวนี้ เครื่องเสียงมีครบครับ Harman Kardon ก็ถือว่าเป็นสีสันอีกหนึ่งรุ่นครับสำหรับตัว Zeekr Lynk & Co 900 คันนี้ครับ